สวัสดีค่ะ Hej svenska by Nai Sweden ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องนะ เป็นคลิปต่อเนื่องแล้วกันนะครับเพื่อนขาของอ่ะ kroppsdelar คือ kroppen นะ คือคำศัพท์ของส่วนต่างๆของร่างกายนะ คือไหนไหนก็ทำแล้วคือเออนะทำทำให้เสร็จนะคือคลิปจะได้ไหนก็ตัดนะ คือมันจะได้ไม่ยาวนั่นเองนะก็คือมาเรียนรู้คำศัพท์ไปด้วยกันเนาะไหนก็เอามาจากอ่าบินเดเทียมมามาเกินนะ คือเอาไว้เอาไว้เสร็จนะ อันนี้คืองานนี้ไปแล้วนะ คือมือ อันนี้คือ inuti kroppen Organ ก็คือระบบต่างๆของร่างกายนะในข้างในนะในข้างในนะตับไตไส้พุงนั่นเองนะเรามาดูดีกว่านะบางทีเราก็ดูไว้ก็ใช่ว่าเนาะ อ่า hjärna นะ hjärna คือสมองนะคะคำแรกคือ hjärna นะ hjärna สมอง hjärta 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 นะ hjärta ก็คือหัวใจ Lunga lunga คือปอดนะ lunga มีสองข้างคือปอดนะนี่เป็น plural เนาะ อ่า Mjälte mjälte คือแปลว่าม้ามหรือเปล่านะม้ามนะม้ามนะ Mjälte ม้าม Lever คือตับนะ lever คือตับ Magsäck magsäck ก็คืออ่า magsäck ก็คืออ่ากระเพาะอาหาร อ่า njure njure คือไตนะ njure คือไต อันนี้คือ gallblåsa gallblåsa เหมือนถุงน้ำดีนะน่าจะถุงน้ำดีอืม Urinblåsa urinblåsa คือกระเพาะปัสสาวะ Tarm tarm ก็คือลำไส้นะ tarm คือลำไส้ อ่า Ändtarm ก็คือทวารหนักเนาะทวารหนักนะคือส่วนส่วนท้ายสุดนะของลำไส้นะ ändtarm ทวารหนักเนาะ Urinrör ก็คือท่อ ท่อท่อปัสสาวะนั่นเองนะ urin ก็คือแปลว่าปัสสาวะนะก็คือ rör แปลว่าท่อ Tjocktarm ก็คือลำไส้ใหญ่นะ tjocktarm คือลำไส้ใหญ่ tjock ก็คือแปลว่าแปลว่าใหญ่นะ tjock แปลว่าใหญ่ว่าหนา tarm แปลว่าลำไส้นะคือเอาสองคำมารวมกัน อันนี้คือ tunn tunntarm คือ tunn ก็แปลว่าหนาแปลว่าบาง <laughs> คือลำไส้เล็กนั่นเองนะ tunntarm เนาะนี่นะครับคือส่วน inuti ก็คือในส่วนต่างๆอวัยวะในร่างกายนะ organ คืออ่าเขาเรียกอะไรระบบของร่างกายนั่นเองนะ ไอ้นี้คือ könsorgan เกี่ยวกับระบบเพศอ่าสืบพันธุ์คือไม่ต้องก็ได้นะคือนายก็ไม่อ่านายก็ไม่ต้องเข้าก็ได้นะ könsorgan คือแบบว่าเกี่ยวกับอ่า ระบบสืบพันธุ์เนาะ อันนี้ก็คือไม่ได้คำศัพท์เหมือนกัน Skelett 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 ก็คือกระดูกเนาะกระดูกโครงสร้างของกระดูกอันนี้เราไปดูที่มันยากไหม เออยากยากไม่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 ต้องก็ได้นะคะคลิปคลิปนี้ก็เอาแค่ inuti นะ inuti ก็คือส่วนต่างๆภายในร่างกายของเราแค่นั้นนะคะในหวังว่าจะมีประโยชน์นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะให้ดู